ผมเซลล์ป๊อปนะครับ วันนี้เราอยู่กับรถ เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ แลนนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวแม็กท้อง อ่าพร้อมกับกระบะดัมนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับใช้งานในบ่อดิน เป็นเจ้าบ่อดินเลย แม็กท้องคือรถเฟืองช้านะครับ วิ่งขึ้นดินได้สบายนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับกระบะ เป็นกระบะคอกนะครับคอกดัมเป็นอลูสแตนเลสทั้งหลังเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันว่าสแตนเลสเป็นยังไง ดูภายในกันต่อนะครับว่าภายในสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเชิญชมเลยครับผม ภายในของเรานะครับ ก็จะมีวิทยุ แถมมาให้ด้วยไว้ฟังเพลงสบายๆนะครับผมเพราะว่าห้องโดยสารที่ใหญ่กว้าง แล้วก็ไฟ ในหัวเก๋งเป็นไฟ แอล อี ดี ครับ สว่างสามารถทำงานเอกสารได้สบายครับผม